สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงพลป้าแต๋น ยอดวิวลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่วันนี้ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ น คลิปแรก ทีเซอร์ เพลงสิ่งเดียวที่อ้ายขอ แฮชแท็กลุงพล ยอดวิว หนึ่งหมื่นหกพันสี่สิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สองพันสามร้อย ไลค์ คลิปต่อมา นี่ใครกัน แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋น อยู่บ้านผู้จัดการ ยอดวิว สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันสองร้อย ไลค์ คลิปต่อมา วันนี้มามอบทุนอยู่วิทยาลัยสงฆ์ ยอดวิว สามพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดร้อยเจ็ด ไลค์ คลิปต่อมา ชอบจริงอันนี้ ยอดวิว ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันห้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา พักกินข้าวที่พญาเต่างอย ยอดวิว หกหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดพันสามร้อย ไลค์ คลิปต่อมา อี พี หนึ่ง ของลุงพล ป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว สองหมื่นสามร้อยสามสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ สองพันหกร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ลุงป้ามารออะไรกัน ยอดวิว เก้าพันแปดร้อยยี่สิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันหกร้อย ไลค์ คลิปต่อมา เย็นนี้มีอะไรกัน ยอดวิว แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งหมื่น ไลค์ คลิปต่อมา ลุงมาสักที ยอดวิว หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งหมื่น ไลค์ ภาพรวมนะครับ ยอดวิว สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ด ไลค์ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ